ดูค่ะทุกคนเอ้ย โอ้ ดูเลย ทุกคนดู เดี๋ยวแป้งจะเก็บกันนะ บาดแดง จ้าทุกคน Nämen.
Jag där sen.
Hej baby.
Hello?
Hej. Är det mycket?
Nej, sådär. Jo, men det är mycket faktiskt.
Sluta nu. โอ้ทุกคนดู ลูกกับเอฟเลย ตักอย่างนี้เลยนะคะทุกคน อืม ตักหมาแดงแดงค่ะป้าป๋า เป็นไปได้ของ บางอย่างมันลบอยู่ในนี่ เฮ้ย น่ะ จะเยอะมาเซ่ นี่ งัดเอาจังสี่เลยจ้ะ ถังเก็บบลูเบอร์รี่นี่แหละ นี่ Är det väl liten? Jack?
นี่ <laughs> ดึงเอาอย่างนี้ ฮัลโหล
Vad är det för något?
ดอกกาลิงงอน
Lingon. Vi ser. Powering off. What the heck? Vänta.
ทุกคนเลย นี่ เอาอย่างนี้เลยค่ะ หมากแดงแดง
Vi ska plocka några här.
หมากแดงแดงจะไว้ใจได้กา ร้องเพลงหลบลิขสิทธิ์อย่างบักคัก
Det var mycket då.
Så. Kolla här. <laughs> Tada! อาจจะไม่เห็น เดี๋ยวดูแป้งงัดให้ดู นี่ อันเนี้ย จะอยู่ใต้เนี่ย ใต้ใบเขาเนี่ยเห็นไหม นี่อันเนี้ยวะ โซ่ เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เห็นไหม งัดคืนให้เบิ่งนี่ นี่ โอ้มัน มันมากถึงว่าปู่กับย่าเนี่ยชอบชอบ ลอกกาลิงงอนเนี่ย เลย นี่ โซ่ โอ้นี่จ้า แป๊บเดียวเกือบเต็มแล้ว ก็เยอะแยะไปได้ หมากแดงๆข้างล่างก็คือบลูเบอรี่ทั้งหมดแล้วนะคะทุกคน งามมาก สวยมากเลย
Oj.
แล้วก็นี่คือเห็ดที่ได้ค่ะ ข้างล่างก็คือเห็ดแอม เห็ดก้อแดง ตอนนี้ก็คือใบเขาเริ่มร่วงหมดแล้วค่ะมันจะเห็นแต่ เม็ดบลูเบอรี่เต็มไปหมดเลยค่ะ ค่อยๆตักเอานะคะเพราะช่วงนี้เขาแบบเริ่มสุกมากแล้วเขาจะ แตกง่ายเละง่ายนะคะ นี่ขนาดว่ามาสิบ สิบโมงเช้าแล้วนะคะทุกคน น้ำค้างเขายังมีอยู่เลย แป้งเลือกแบบอย่างเงี้ยค่ะคือใบเขาร่วงหมดเลย ใบจะไม่ค่อยมีใบเยอะ เนี่ยอย่างเงี้ย อู้ เห็ดปีนี้ไม่มีอะค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานก็ไม่มี ช่วงนี้ก็เก็บบลูเบอรี่เก็บเอ่อ หมากแดงไปก่อนนะคะหมากดำหมากแดงไปก่อน มามาดูใกล้ๆดีกว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยมัน มันไม่ค่อยดกนะแต่แป้งว่าลูกมันใหญ่ มันก็จะเก็บมันไปอย่างเงี้ย ค่อยๆเก็บไปค่ะ ใบมัน เปียกๆอยู่นะ อืม เห็ด ตัวนี้ ส กำลังตักง่าย สวบเอา ได้แต่เม็ดแต่หน่วยมาเต็ม เนี่ย ตรงนี้แป้งเก็บเพราะว่าเขายังสดอยู่ บางที่เขาเริ่มเหี่ยวแล้วเราต้องเลือกนะคะทุกคน ได้แล้วก็เทไว้ค่ะ นี่ นี่เนาะ ไป ไม่มีแตกสักลูก ที่เขาเปียกเพราะว่าเปียกอันนี้ค่ะ เปียกน้ำค้าง ไปไปอีก